แล้วครับ รถดีเซลรางครับ มาเวลา 9:47 น.ครับ ขบวน 909 ไม้ลงเรียบร้อยสองไม้นะครับ
ไม้สองไม้ ลงเรียบร้อยครับ อุ้ยโห รถเกือบชนนะครับ ระวังนะ
ดีเซลรางครับ 1138
123
คันท้าย 1123 ทักชี่ รับ ขบวน 909 เข้าชานชาลากาญจนบุรีที่ 1 นะครับ